สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องนนท์สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้องนุ่นเนาะค่ะในงวดวันที่สองมกราคมหกแปดนี่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่เนาะค่ะมื้อนี้มาตามน้องนุ่นวันที่หนึ่งแล้วค่ะท่านผู้ชมมาสองช่องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาพร้อมกันกับเจค่ำสามตัวเต็งเนาะค่ะ
ค่ะ
น้องนุ่นนี่คลิปนี้เป็นคลิปที่สามของสุดท้ายเนาะค่ะ แต่ว่า
แต่ว่าเจคำสามตัวเต็งกะได้แค่
คลิปเดียวเนาะค่ะคลิปเดียวก็คือมื้อนี้เนาะค่ะ
คลิปเดียวมื้อนี้ค่ะ ค่ะ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาตามย้อนหลังใดเนาะค่ะ
ค่ะ
น้องนุ่นนี่เพิ่นว่าฝันคักเพิ่นว่าเว้าสู่ฟังในน้องนุ่นโค้งสุดท้ายนี่ฝันแนวใดนอ
ค่ะ ในความฝันน่ะ ฝันเกี่ยวกับเรือนหลังเก่าน่ะค่ะ เรือนหลังเก่าน่ะ ฝันว่าเขาเอาศพ ห้าศพมาวางเรียงกัน แต่ว่าเขาห่อผ้าขาวไว้
ค่ะ
ใน
ค่ะ
อืม
ความฝันน่ะ เขาสิปูสาด ปู ปูเสื่อเนาะ ปู ปูเสื่อแบบต่อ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 กันมา
ค่ะ
ค่ะ
บัดทีนี้เขาก็เอาศพมาวาง
อืม
มีอยู่ห้าศพ
อืม
ศพแรกเนี่ยเป็นศพตาทวด
ค่ะ
ศพตาทวด ศพที่สองเป็นศพหนู ศพรองลงมา
อืม ค่ะ
ศพที่สามเป็นศพเด็กน้อยผู้หญิง ศพที่สี่ก็เป็นศพเด็กน้อยผู้หญิง
ค่ะ
ศพที่ห้านี่เป็นศพผู้ใหญ่ผู้หญิง
ผู้หญิง
อืม เป็นผู้หญิง
ค่ะ
โอ้บันจั่งไดต่อบัดนี้
บัดนี้เพิ่นก็วางไว้เพิ่นก็ห่อผ้าขาว บัดนี้ในความฝันนั้นเหมือนแบบว่า วิญญาณมันออกเนาะ วิญญาณออกบัดนี้มันมันไปเห็นร่างเจ้าของก็ยืนเบิ่ง
ค่ะ อ๋
อืม
ร่างเจ้าของอยู่นะคะ
อ ค่ะ
ค่ะ
ยืนจ้องเบิ่งร่างเจ้าของก็เลยว่า เอ้า กูคือมานอนอยู่นี่จั่งซี้ อันในความฝันน่ะหนูว่าคือได้มานอนอยู่นี่
อื ม
บัดนี้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าใจหาย
ค่ะ
อืม
พอใจหายแล้วรู้สึกว่าย่างลงบันไดไปนำเขาเจ้าบัดนี้
ค่ะ
ย่างลงบันไดนำเขาเจ้า เขาเจ้าก็ย่างลงบันไดมันสิเป็นเรือนสองชั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรือนชั้นแรกเป็นปูนชั้นสองเป็นไม้จั่งซี้นะ ย่างขึ้นไปก็ย่างลงนำก้นเขาเจ้า
อืม ค่ะ
พอย่างไปแล้วบัดนี้ก็รู้เมื่อย่างลงนำก้น
อืม
ค่ะ
ไปฮอดกะล่างแล้วนะคะ
ค่ะ ฝันส่ำนี้
ค่ะ ฝันสั้นสั้น
แล้วที่ย่างไปนี่ย่างไปนำคนรู้จักบ่
บ่ค่ะ ย่างลงไปนำก้นเขาเจ้า ย่าง เขาเจ้าก็พากันใส่เสื้อขาวนะคะเสื้อขาวเสื้อดำมีเบิดนะ
อืม อื ม ค่ะ ค่ะ ต้องขออนุญาตก่อนถามน้องนุ่นเนาะค่ะ ให้ละเอียดก่อนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าท่านผู้ชมทางบ้านเทื่อเพิ่นสิตีตัวเลขเนาะ
ค่ะ
ค่ะ น้องนุ่นนี่ได้อยู่ในโรงบ่ มีโรงบ่
อืม บ่มีค่ะ เหมือนแบบว่าเขาปูสาด ปู ปูสาดแล้วแล้วเขาก็เอาศพมาวาง เขาก็ห่อผ้าขาวนะคะ
อืม วางเรียงกันแล้ว
แม่นวางเรียงกัน
แล้วก็ห่อผ้าขาวเรียงกันเลย
แม่นค่ะ
อืมบ่มีโลงเนาะ
บ่มีโลง
บ่เห็นโลง
ค่ะ
เห็นแต่ศพนอนคูลูคีรีอยู่
ค่ะ
ห่มผ้าขาวค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ทั้งเบิดนี่มีจักศพ
ห้า
เจค่ำ
ห้าศพ
ห้าศพเพิ่นว่า
ห้าศพเนาะทั้งเบิดมีห้าศพค่ะท่านผู้ชมห้าศพที่แน่ๆห้าศพนี่ถ้าตีออกมานี่ห้าศูนย์นี่ต้องมีเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าห้าศพค่ะ
แม่น เพราะว่าตายก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ที่สำคัญค่ะท่านผู้ชม ขอถามเนาะค่ะว่าน้องนุ่นนี่อายุจักปี
ยี่สิบสามย่างยี่สิบสี่
ยี่สิบสามอย่างยี่สิบสี่ปีเนาะค่ะ
อืม
เกิดพศ
สองห้าสี่สี่
สอง ห้าสี่สี่เนาะค่ะเป็นพ่อสอเกิดของน้องนุ่นค่ะแล้วก็คุณตาล่ะบัดนี้อายุจักปี
คุณตา คุณตาทวดนี่อายุหกสิบสามปีย่างหกสิบสี่
หกสิบสามอย่างหกสิบสี่เป็นของเป็นคุณตาของน้องนุ่นเองเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หกสิบสามอย่างหกสิบสี่ปีเนาะค่ะบ้านนี้เด็กน้อยผู้หญิงสองคนนี่ที่ว่านอนเสียชีวิตอยู่น้ำกันนี่หูบ่ว่าเป็นไผ
บ่รู้ค่ะ
บ่ฮู้
ผู้หญิงเด็กน้อยสองคนนั้นบ่รู้ว่าเป็นผู้ใดกับอีกผู้หญิงผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง
อืมอันนั้นก็บ่ฮู้แม่นบ่คะ
ก็บ่รู้คือกัน
บ่รู้ค่ะเพิ่นเอาศพมาเรียงข้างข้างกันเลยจั่งซี้นะค่ะ
อืม อ๋อค่ะค่ะแนวทางนี่ถ้าเกิดว่าให้น้องนุ่นตีจากฝันน้องนุ่นสิตีให้ตัวใดนอ
หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งนี่หนูตีเป็นนามเด็กน้อย
หนึ่ง
แม่นค่ะ สี่นี่ตีเป็นนามผู้หญิง
ค่ะ
อืม
ศูนย์นี่จากศพ
คน
นะคะ
อืม
ตายเนาะ
คนตาย
จากศพคนตายเนาะค่ะถ้าให้ตีจากฝันนี่น้องนุ่นตีให้เป็นหนึ่งสี่ศูนย์เพิ่นว่าค่ะส่วนเลขอายุของน้องนุ่นก็บอกแล้วเนาะยี่สิบสามอย่างยี่สิบสี่ปีเกิดสองห้าสี่สี่เนาะค่ะแล้วก็คุณตานี่หกสิบสามอย่างหกสิบสี่ปีเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทางช่องเนาะค่ะแอดเจคำสามตัวเต็งแล้วก็แอดสาวหนิงพารวยเนาะค่ะตีให้ก็คือหาศูนย์นำเนาะค่ะก็อย่าลืมค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของน้องนุ่นเองเนาะค่ะในงวดวันที่สองมกราคมหกแปดนี่ค่ะแต่ว่ามื้อนี้มาตามวันที่หนึ่งเนาะเจค่ำค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาตามด่วนค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันบ่เอาบ่ได้ค่ะแม่นสิกินเลี้ยงปีใหม่อยู่ก็ต้องทายฝันไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังก่อนเนาะค่ะ
ห้าม ค่ะห้ามพลาดเนาะค่ะคลิปนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสุขุสุขคนค่ะมีโชคมีลาภตอนรับปีใหม่เนาะค่ะอยากให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์กันสุขุสุขคนเนาะค่ะ
ค่ะ ปีหกแปดเนาะค่ะเนาะ
ปีหกแปดค่ะตอนรับปีหกแปดเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เจข้ามีหยังสิเว้ากับท่านผู้ชมทางบ้านบ่คะ
กับน้องนุ่นเพิ่นก็ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะก็คือสิมีซ้ำนี่เนาะน้องนุ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณน้องนุ่นหลายๆเนาะค่ะที่ให้แนวทางความฝันเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่สองมกราคมหกแปดนี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สามโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมน้องนุ่นนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันคักฝันแน่เพิ่นว่าค่ะฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันว่าเห็นเจ้าของนี่เสียชีวิตเนาะค่ะในความฝันนี่เห็นคนแรกนี่เป็นตาทวดเพิ่นเพิ่นว่าเขาห่อใส่ผ้าขาวเลี่ยงกันไว้เพิ่นว่ามีตาทวดเนาะค่ะแล้วก็มีน้องนุ่นเพิ่นว่ามีเด็กน้อยผู้หญิงอีกสองคนเพิ่นว่าแล้วก็มีผู้หญิงอีกผู้หนึ่งเพิ่นว่าห้าคนนี่ห่อผ้าขาวเบิดทุกคนเพิ่นว่าเลี้ยงไว้เพิ่นว่าเลี้ยงแถวกันไว้เลยเพิ่นว่าค่ะเสียชีวิตเบิดทุกคนเพิ่นว่าค่ะในความฝันนี่น้องนุ่นนี่ได้แนมเห็นเจ้าของนอนห่อผ้าขาวอยู่เพิ่นว่า ตกใจเพิ่นว่าใจหายเลยเพิ่นว่าในความฝันว่าเจ้าของนี่เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะแล้วก็มีคนบักหลายคนเพิ่นว่าย่างลงบันไดใส่สุดขาวเนาะค่ะเบิดทุกคนเพิ่นว่าน้องนุ่นนี่ก็ย่างนำก้นเขาไปเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่า ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะน้องนุ่นเลยให้แนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งสี่ศูนย์เป็นเลขตีจากฝันค่ะแล้วก็ห้าศูนย์ก็ตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ สองสามอย่างสองสี่นี่เป็นอายุของน้องนุ่นเองเนาะค่ะห้าสี่สี่นี่เป็นพ่อสอเกิดของน้องนุ่นค่ะหกสิบสามอย่างหกสิบสี่ปีนี่เป็นอายุของตาทวดเพิ่นเนาะค่ะที่ฝันเห็นว่าตาทวดนี่เสียชีวิตเนาะค่ะนอนอยู่คนแรกเลยเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าตาทวดนี่ยังมีชีวิตอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมยังมีชีวิตเนาะค่ะยังบ่ทันเสียเนาะค่ะแต่ว่าน้องนุ่นนี่ฝันเกี่ยวว่าตาทวดนี่เสียชีวิตเนาะค่ะแนวทางน้องนุ่นให้มาอยู่นี่นี่ค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นสุขหูสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ